กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะน้ำมาสอนสูตรพิกัดบนนะคะสูตรของค่ายไลท์นะคะ หรือค่ายทองนั่นเองนะคะน้ำได้ทำการจดสูตรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะก่อนอื่นที่จะไปเล่นนะคะพี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้ำนำสิ่งดีๆมาฝากนะคะตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่น้ำ ไม่ใช่สูตรสิเป็นรอบที่น้ำคัดลอกมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รอบนะคะคัดมาแล้วเรียบร้อยก่อนที่จะไปเล่นก็อย่างที่บอกนะคะเทสก่อน 3-4 รอบนะคะค่อยนำไปเล่นนะคะสูตรแต่ละสูตรไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะวันนี้สูตรนี้เดินดีน้ำก็เลยนำมาให้พี่ๆดูนะคะ เครื่องคิดเลขนะคะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะใช้เหมือนกันได้หมดนะคะ ดูนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องคิดเลขนะคะน้ำจะใช้เครื่องคิดเลขตัวนี้คิดนะคะใช้เป็นแบบไหนก็ได้เนาะ นะคะรอบแรกเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ3ตัวบนนะคะ3ตัวบน132นะคะ132คูณกับ 0.997 กดเท่ากับนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราจะใช้หลังจุดนำไปเล่นนะคะหลังจุดนำไปเล่นเทคนิคไม่ได้มีแค่นี้นะคะต้องดูให้จบ คลิปนะเทคนิคไม่ได้มีแค่เทคนิคนี้เทคนิคเดียวนะคะจะมีเทคนิคให้จน สุดท้ายคลิปเลยนะคะต้องติดตามชมให้จบคลิปนะคะพี่ๆนะตัวนี้นะคะเป็น604นะคะน้ำก็จะดึงมานะคะนำมาใช้นะคะ นำไปเล่นนะคะก็คือ604นะเห็นไหมจุดหลังตัวนี้นะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่ารอบที่89ตัวนี้เข้าหรือเปล่านะคะ รอบ89ตัวนี้เข้านะคะ6เข้านะโอเคถัดไปนะคะ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ3ตัวบนคูณนะคะ3ตัวบนคูณ เขียนไว้เลยแล้วกันนะคะคูณนะคะ 0.997 นะคะ997 ตัวนี้นะคะเป็นเลขคงที่นะคะ เลขคงที่ สงสัยใช่ไหมคะว่าหาจากไหนนะคะ เลขคงที่ของแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือผลที่คำนวณออกมานะคะเพื่อที่จะนำ ไปทำผลลัพธ์คำนวณให้เราเอาไปเล่นนะคะ ถัดไปนะคะก็คือใช้176นะคะ176คูณ 0.997 นะคะเท่ากับนะคะ เห็นไหมเราก็ใช้472นะคะนำไปเล่นนะ 472นำไปเล่นเรามาดูนะคะรอบที่91เข้าหรือเปล่านะคะรอบที่91เข้าเด้งๆเลยนะคะ เหมือนที่เคยบอกหลายๆคลิปนะคะว่าจะนำไปพิกัดบนนะคะจะเอาไปรูด19ประตูหรือวิ่งก็ได้นะคะเห็นไหมมันออกหลักร้อย7ก็หลักร้อยเหมือนกันนะคะวิ่งได้น้อยนะคะแต่ก็ได้กำไรอยู่นะคะถัดไปนะคะก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ3ตัวบน737นะคะคูณ 0.997 เท่ากับนะคะ ได้นะคะ789มานะ789 789รอบนี้เป็นไง รอบนี้ผลคือ51346รอบนี้หลุดนะคะหลุดไม่เป็นไรหลุดไม่เกิน3รอบยังเดินดีอยู่นะคะยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะถัดไปนะคะเอา92มาเล่น93เราก็กดคำนวณเลย513นะคะคูณ 0.997 ผลลัพธ์ที่ได้คือ461นะคะที่เรานำไปเล่นนะ461เรามาดูซิ461เข้าหรือเปล่า ตัวนี้เข้านะคะถัดไป ก็ใช้นะคะ93ไปเล่น94นะคะ อย่าลืมนะคะยังมีเทคนิคอีกเยอะนะคะในคลิปนี้นะคะต้องดูให้จบนะ เพราะมันจะมาในแต่ละรอบไม่เท่ากันนะคะรอบนี้ก็คือ914นะคะ914โอเคเข้าเด้งๆอีกแล้วจ้า เห็นไหม หลักร้อย9โอเคถัดไปนะคะใช้489นะคะเรา94เพื่อจะนำไปเล่น95นะคะ489นะคะ คูณ 0.997 นะคะผลลัพธ์ที่ได้คือเห็นไหมเทคนิคนี้มาแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 7.533 มันเป็นเลข3ใช่ไหมคะถ้าเกิดมันเป็นเลข3แบบนี้น้ำจะดึง7หน้าจุดนะคะ753มาเล่นนะ753เห็นไหมผลลัพธ์เข้านะคะ7เข้า ถัดไปนะคะ ก็ใช้95นะคะ95คำนวณไปเล่น96นะคะ ก็คือ176นะคะ คูณ 0.997 นะคะเท่ากับนะคะ ผลลัพธ์ก็คือนะคะ472นะคะ472 472หลังจุดนะตัวนี้เข้าไหมตัวนี้เข้าเหมือนกันนะคะ เผลอๆเห็นไหมโลกออกพิกัดล่างเยอะอยู่นะก็ต้องไปเทสสูตรดูก่อนนะคะเพราะสูตรแต่ละสูตรมันไม่ได้เดินดีทั้งวันนะคะไม่ได้เดินดีทั้งวันเราต้องเทสสูตรก่อน3 ถึง 4 รอบค่อยนำไปเล่นนะคะถัดไป เอา645นะคะนำไปเล่น97นะคะ645นะคะคูณ9จุดอ๋อไม่ใช่645นะคะคูณ 0.997 นะคะเท่ากับนะคะผลลัพธ์คือ 0.065 นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะ 065รอบนี้เป็นไงเข้าเด้งๆไปเลยจ้า ถัดไปนะคะใช้97ไปเล่น98นะคะก็คือนะคะ553นะคะคูณ 0.997 นะคะกดเท่ากับเลยใช้หลังจุด341นำไปแทนนะคะหรือนำไปเล่นนั่นเองเนาะ341เรามาดูเป็นยังไง เข้านะคะถัดไปนะคะใช้98นำไปเล่น99นะคะก็คือ904นะคะคูณ 0.997 นะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะเห็นไหมผลลัพธ์ที่ได้ออกมาซ้ำแบบนี้ก็คือเราจะใช้หน้าจุดนะคะ 1.28 นำไปเล่นนะคะ 1.28 1 2 8 รอบนี้เข้าไหมรอบนี้ก็เข้านะคะวิ่งบนเนาะถัดไปนะคะ299นะคะ99ไปนำไปเล่น100นะคะ299นะคะคูณ 0.997 นะคะผลลัพธ์ก็คือ .103 นะคะ103รอบนี้เป็นไงเข้าเด้งๆไปเลยจ้า ถัดไปนะคะใช้ผล100นำไปเล่น102นะคะนั่นก็คือ009นะคะคูณ 0.997 ผลลัพธ์ที่ได้คือ973นะคะ973นะ973รอบนี้นะคะเด้งๆจ้ะ ถัดไปนะคะ102นะไปเล่น103นะคะนั่นก็คือ439นะคะคูณ 0.997 นะคะผลลัพธ์ก็คือ .683 นะคะ683เรามาดูซิเข้าหรือเปล่าเอ่ย683ผล103ก็คือ053นะคะรอบนี้ก็เข้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะพิกัดบนนะคะที่พี่ๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะต้องเทสสูตรดูก่อน 3-4 รอบนะคะเอาไปดูว่ามันจะเข้านะคะวินพิกัดบนนะคะหรือว่าพิกัดล่างนะคะเอาไปเทสเป็นสูตร วินก็ได้นะคะสูตรปักก็ได้เหมือนกันนะคะสูตรแต่ละสูตรสามารถดัดแปลงเอาไปใช้ได้หมดนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็คอมเมนต์นะคะกดถูกใจกดติดตามไว้ให้นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อจะนำสูตรและแนวทางดีๆมาฝากพี่ๆอีกนะถ้าใครขี้เกียจคิดในแต่ละวันนะคะ ขี้เกียจคิดก็มีกลุ่มแนวทางนะคะวางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะมีแอดมินเก่งๆนะคะทุกวันเลยนะคะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรใช่ไหมล่ะมันดัดแปลงเปลี่ยนแปลงกันไปก็จะมีแอดมินหมุนเวียนกันไปนะคะสูตรนี้ไม่เข้า เปลี่ยนแอดมินนะคะสับกันไปนะคะเพื่อจะหาสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเนาะ สำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ